สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็พามาอยู่แปลงเข่านะ มาทำรุ่นมันนะวันนี้ นี่ก็แถบนี้ก็ข้าวโพด ที่หยอดรุ่นก่อนนะ ก็เริ่มโตแล้ว นี่เมื่อวานก็หยอด ฟากนี้นะ คือมันขึ้นไม่ค่อยดี เลยลุหยอดข้าวโพด เมื่อวานก็ไม่มีเวลา ถ่ายทำนะเพราะรีบด้วยกลัวดินเขาจะแห้งนะ หยอดเสร็จก็เย็นเลย เดี๋ยววันนี้มาทำรุ่นมัน วันนี้ก็ใช้ไป110นะ แถบนี้ก็ขึ้นก็ มีละนะแต่ก็อย่างว่าเอาลองเอาไว้ดูสักแปลง แต่ฟากนู้นคือละมากเลยนะฟากนู้นนะที่ลุไปเอาไว้คือไม่ได้ ฟากนี้ก็อย่างนี้นะที่ ใช้เป็นคันเก่านะ ใช้เป็น RT 110ก็เดี๋ยวอีกวันสองวันเดี๋ยวจะไปใส่ถังปุ๋ยนะ ใส่ถังปุ๋ยทำรุ่นข้าวโพดได้ด้วยแล้วก็ ทำรุ่นมันได้ด้วย ก็ใส่เป็น วินร่องเล็กเลยนะ ก็5น่าจะเป็นหน้า5ติด7ถามว่าหนักเครื่องไหมก็ไม่มีควันนะ ก็ทำแล้วก็พอได้นะสวยเดี๋ยวพาไปดูช่วงเลี้ยว แถบหัวทางนู้นนะ ล็อกนี้ก็ประมาณอยู่4ไร่นะเนี่ยล็อกเนี้ย ช่วงทำรุ่นข้าวโพดก็ ไม่มีเวลาถ่ายนะเพราะลุงน้อยทำเอง ช่วงนี้ต้องหว่านปุ๋ยก่อนแล้วก็ทำรุ่น หมก เดี๋ยวดูช่วงหลังเดี๋ยวตอนใส่ถังปุ๋ยนะ คือทำรุ่นไป ปุ๋ยเขาลงไปเลย ก็จะเป็นช่วงเลี้ยวช่วงนี้นะ ก็ต้อง ช้าๆหน่อย ดอกยางก็หมดเลยนะก็เดี๋ยวใช้ไปตัก คาวก่อนนะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ